ไขข้อข้องใจเครื่องจับเท็จคืออะไร ทำงานยังไง จับโกหกได้จริงหรือเปล่า แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ จากกรณีข่าวอุบัติเหตุพลัดตกเรือของนักแสดงสาวแตงโมที่เกิดขึ้น ในระหว่างการทำคดีทางตำรวจเตรียมใช้เครื่องจับเท็จมาตรวจสอบกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้โดยการทำงานของเครื่องจับเท็จหรือเครื่องโพลีกราฟ เป็นอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อนำมาใช้ตรวจสอบการโกหก โดยเครื่องจะแสดงกราฟผลลัพธ์การหายใจ การเต้นของชีพจร ความดันโลหิต อุณหภูมิ และการขยายตัวของปอดไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะบ่งบอกได้ว่าผู้ถูกทดสอบกำลังพูดความจริงหรือไม่แม้ว่าจะมีการนำเครื่องมือนี้มาใช้ในการสืบค้นหาความจริง แต่ก็ไม่อาจการันตีได้ว่าเครื่องมือนี้มีความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท้ายที่สุดแล้วการทดสอบก็จะมีการใช้หลักการเชิงจิตวิทยา สรีรวิทยามาใช้ร่วมกับวิทยาศาสตร์อยู่ดี ดังนั้นแล้วแม้เครื่องจับเท็จจะไม่สามารถชี้ขาดได้ว่าข้อมูลที่ปรากฏเป็นจริงหรือไม่ แต่ก็อาจจะเป็นประตูเล็กๆที่นำไปสู่ความจริงบางอย่างก็ได้นั่นเอง